เชิญนะเชิญผู้ร้องที่5เชิญนะ
ผมบวรยศินทรนะครับผู้ร้องที่5ครับ ผมจะถามในประเด็นที่ยังไม่มีใครถามเลยนะครับมาตั้งแต่ต้น ก็คือเรื่องว่าด้วยอำนาจรัฐ นะครับ รูปแบบของรัฐที่กำหนดไว้เป็นข้อห้ามในมาตรา 291/11 นะครับ ตามร่างของผู้ถูกร้อง เมื่อเราพูดคำว่ารัฐะนะครับหรือรัฐนั้น เรามีในมาตราที่1ว่าประเทศไทยนั้นเป็นราชอาณาจักรอันหนึ่งอันเดียวจะแบ่งแยกไม่ได้ นั่นแปลว่าเรามีเพียงรัฐเดียวนะครับ ทีนี้การเปลี่ยนแปลงรูปแบบของรัฐ นั้น มันไม่ได้แปลว่าเราจะต้องมีหลายๆรัฐ เท่านั้น การเปลี่ยนแปลงภายในก็เป็นการเปลี่ยนแปลงรูปแบบของรัฐอีกเช่นกัน ผมก็จะขอเรียนถามท่าน พยานว่าในฐานะที่เคยเป็นที่เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับ ท่านเข้าใจคำว่าการปกครองในแบบราชอาณาจักร ไทยอย่างไรนะครับ ในอดีตนั้นคำว่าราชอาณาจักรไทยนั้นหมายถึงอาณาจักรของพระราชา นั่นก็แปลว่าเรามีรูปแบบการปกครอง ที่เป็นการปกครองเป็นชั้นๆลงไปนะครับที่เราเรียกว่าราชนครา และรูปแบบนี้ได้ถูกเปลี่ยนแปลงมา หลายๆครั้งนะครับจนกระทั่งเราเรียกว่ามีการปกครองส่วนท้องถิ่นขึ้น อันเป็นการเปลี่ยนแปลงรูปแบบรัฐที่มีการพัฒนามาจนทุกวันนี้ เกิดรูปแบบรัฐ ที่เปลี่ยนไปจากการปกครองที่มีเพียงลักษณะการปกครองส่วนท้องที่มามีส่วนท้องถิ่นขึ้นมาด้วย ผมจึงจะถามว่า ในร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้กำหนดให้ประธานรัฐสภานั้นเป็นผู้วินิจฉัยกรณีที่มีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบรัฐ หากเป็นการเปลี่ยนแปลงภายในซึ่งลักษณะภายนอกเหมือนเดิม ท่านเห็นว่าเป็นการกระทำ ขัดต่อ เจตนารมณ์ของการแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา 291 ใช่ไหมครับ
ถามไม่ชัดนะครับท่านถามมาให้ชัดว่า
การเปลี่ยนแปลงรูปแบบ
เป็นการปกครองท้องถิ่นเป็นการกระจายอำนาจหรือว่าเป็นการปกครองส่วนภูมิภาค
เอางั้นผมถามใหม่เป็นประเด็นแล้วกันนะครับเพราะว่าเกรงว่าถามหลายคำถามเดี๋ยวท่านก็ว่าเยอะไป
หรืออะไร
รูปแบบการเปลี่ยนแปลงภายในนะครับ ถือเป็นการเปลี่ยนแปลงรูปแบบรัฐเช่นเดียวกันใช่ไหมครับ
ถือครับเพราะว่าการปกครอง ท้องถิ่นการปกครองท้องที่ เป็นการปกครองที่รัฐะเป็นคนออกกฎหมายเป็นคนให้กำเนิดนะครับ สำคัญที่ว่า เป็นรัฐเดี่ยวนะครับเมื่อเป็นรัฐเดี่ยวไม่ใช่สหรัฐเนี่ยคำว่ารัฐเดี่ยวก็มีความหมายของคำว่ารัฐเดี่ยวมีอาณาเขตมีประชาชนมีอำนาจอธิปไตย แล้วก็ไม่สามารถที่จะแยกอำนาจอธิปไตยได้ ก็อันนั้นถือว่าเป็นรัฐเดี่ยวนะครับทีนี้เมื่อจะมีการปกครองส่วนภูมิภาคจะมีการปกครองส่วนท้องถิ่นขึ้นมาเนี่ยครับจะเป็นเรื่องที่รัฐเป็นคนให้กำเนิดรัฐเป็นผู้สร้างขึ้นมา
ซึ่งเดิมไม่มีใช่ไหมครับต่อมาจึงมีใช่ไหมครับ
มีครับรัฐธรรมนูญหลายฉบับก็
ไม่ใช่ครับเอาว่าแต่ก่อนไม่เคยมีแต่จนกระทั่งมีในปัจจุบันใช่ไหมครับ ไม่ว่าเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ครับ คือเดิมในอดีตเราไม่มีเอา2475ไม่มีนะครับ มามีในภายหลังใช่ไหมครับในปัจจุบันนี้ก็มีใช่ไหมครับ
มีรัชกาลที่6ที่7ท่านก็เริ่มตั้งสุขาภิบาลท่าฉลอมนะครับ
เอาตั้งแต่มีรัฐธรรมนูญนะครับรัฐธรรมนูญ
มีรัฐธรรมนูญ2475ก็เริ่มมีเทศบาลแล้วครับ
ครับเป็น
ท่านปรีดีพนมยงค์ท่านก็เป็นคนจัดตั้งเทศบาลขึ้นมาในประเทศไทย
ซึ่งในรัฐธรรมนูญแต่ละฉบับก็มีการเปลี่ยนแปลงมาเรื่อยๆซึ่งการเปลี่ยนแปลงภายในเช่นนี้ถือเป็นการเปลี่ยนแปลงรูปแบบของรัฐด้วยหรือไม่ครับ
ไม่ถือครับ
ไม่ถือนะครับ ทีนี้เมื่อไม่ถือนะครับเราถือแต่ภายนอก หากในการแก้ไขรัฐธรรมนูญครั้งนี้สสรได้มีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบ การบริหารที่เราเรียกว่าการบริหารส่วนท้องถิ่นก็ดีส่วนท้องที่ก็ดี เพื่อนำไปสู่การสร้างความเข้มแข็งนะครับ เพื่อสนับสนุนการเคลื่อนไหวของบุคคลที่ต้องการจะแบ่งแยกหรือก่อให้เกิดรัฐการเปลี่ยนแปลงรูปแบบรัฐภายนอกในอนาคตมีความเป็นไปได้ใช่ไหมครับ
หมายรัฐธรรมนูญกำหนดในเรื่องการปกครองตนเองของประชาชนไว้ครับฉบับ 2550 ที่ท่านได้กรุณา เห็นว่าเป็นรัฐธรรมนูญที่ดี 2540 นะครับเริ่มมาตั้งแต่ 2530 ตั้งแต่ 30 กว่า 20 กว่ามาครับได้เริ่มมีบทบัญญัติว่าด้วยการปกครองตนเองของประชาชนว่าด้วยการกระจายอำนาจไปสู่ท้องถิ่นนะครับได้เขียนมาประมาณ 30 ปีแล้วครับเรื่องนี้เพราะฉะนั้นไม่ใช่เรื่องใหม่ที่เราจะ
เข้าใจครับ
มาเปลี่ยนแปลงมาเขียนเพิ่มเติม แล้วก็กราบเรียนยืนยันอีกทีครับว่าการปกครองตนเองของประชาชนในท้องถิ่นเกิดขึ้น โดยรัฐเป็นคนออกกฎหมายกำหนดบทบาทกำหนดหน้าที่กำหนดอำนาจให้กับการปกครองท้องถิ่นนะครับ
แต่ถ้าเรา สามารถที่จะเพิ่มบทบัญญัติในรัฐธรรมนูญเพื่อให้ลักษณะของการปกครองเดิมที่เราเรียกว่าการบริหารการปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยนะครับ ให้มีพัฒนาการไปจนกระทั่งสามารถที่จะมีกฎหมายในท้องถิ่นของตนเองขึ้นมา และกฎหมายแต่ละท้องถิ่นนั้นไม่เหมือนกัน มันจะเป็นพื้นฐานของการเกิดรัฐที่แตกต่างกันเกิดขึ้นหลายๆรัฐในหนึ่งรัฐได้ไหมครับ
อันนั้นมันต้องมาจากรูปแบบการปกครองถ้ารูปแบบการปกครองได้เขียนว่าเป็นสหรัฐนะครับแต่ละมลรัฐก็จะมีอำนาจอธิปไตยของตัวเองในส่วนหนึ่ง ถ้าเป็นรัฐเดี่ยวแล้วนะครับเหตุการณ์ที่ท่านกังวลเนี่ยไม่สามารถไม่มีทางที่จะเกิดขึ้นได้เพราะว่ากฎหมายในการตั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยครับ จะต้องเป็นกฎหมายที่ออกโดยรัฐสภา นะครับรัฐสภาจะเป็นคนออกกฎหมายในเรื่องต่างๆพวกนี้และไม่มี ไม่มีรัฐเดี่ยวที่ไหนครับที่จะกระจายอำนาจจนสุดโด่งแล้วก็ ทำให้ รัฐบาลกลางไม่สามารถที่จะทำงานได้ไม่สามารถที่จะควบคุมมาตรฐานในการทำงานได้นะครับเพราะฉะนั้นก็อย่าได้กังวล ไปถึงขนาดนั้นเลยครับ
ผมก็จะขอนำเสนอยุทธศาสตร์การโค่นต้นไม้ใหญ่นะครับ ในการโค่นต้นไม้ใหญ่ โดยวิธีการนั้นเขาต้องริดกิ่ง นะครับค่อยๆริดกิ่งลงไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ค่อยตัดลำต้นจนกระทั่งเหลือโคนนะครับแล้วก็สั่นคลอน เพราะฉะนั้นวิธีการนี้จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่เราเรียกว่ารัฐไทยใหม่ได้หรือไม่ครับ
คือกราบเรียนนิดนะครับว่ารัฐบาลทุกรัฐบาลไม่ว่าจะเป็นพรรคไหนครับที่ขึ้นมาเนี่ย ผมเห็นว่าแต่ละรัฐบาลเนี่ยครับ น้อยเหลือเกินนะครับที่จะกระจายอำนาจไปสู่ท้องถิ่นจริงๆไม่ใช่เรื่องรายได้ขนาดรัฐธรรมนูญกำหนดไว้เรื่องรายได้จะต้องให้ท้องถิ่น25% ของงบประมาณแผ่นดินทั้งหมดนะครับก็ยังไม่ให้นะครับให้ได้แค่20% 21กันมาตลอดอำนาจต่างๆก็เหมือนกันรัฐบาลแต่รัฐบาลก็สงวนไว้ที่เป็นอำนาจส่วนกลางครับเพราะฉะนั้นมันเกิดขึ้นไม่ได้หรอกครับที่รัฐบาลกลางซึ่งเป็นรัฐบาลแม่เนี่ยครับจะไปกระจายอำนาจให้กับประชาชนในท้องถิ่นต่างๆมากมายจนกระทั่งว่ารัฐบาลก็ควบคุมไม่ได้ดูสิครับรัฐบาลพรรคเพื่อไทยผู้ว่ากทมเป็นของอีกพรรคหนึ่งทำงานบางทีก็ทำงานก็ไม่ค่อยจะสอดคล้องกันเท่าไหร่ครับเพราะฉะนั้นแล้วรัฐบาลที่ไหนครับจะไปทำให้องค์การบริหารส่วนจังหวัดหรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้งหมดในประเทศไทยเนี่ยเป็นอิสระไปหมดเลยแล้วตัวเองก็เป็นไอ้นั่นมันนักบุญหรือว่าเป็นอะไรไปแล้วล่ะครับมันไม่ใช่การปกครองมันเป็นไม่ได้ครับ
ครับ มีความเป็นไปได้ไม่มีความเป็นไปได้เลยแม้แต่น้อยเลยเหรอครับ 0% เหรอครับ
0% ครับเพราะว่า ทุกรัฐบาลนะครับไม่มีใครที่จะมาริดรอนอำนาจของตัวเองแล้วก็ไปกระจายอำนาจให้กับท้องถิ่นมากจนดูแลมาตรฐานไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีความ
เว้นแต่บทบัญญัติในรัฐธรรมนูญใช่ไหมครับ
บทบัญญัติรัฐธรรมนูญก็เขียนไว้กันนะครับก็คุ้มครองการกระจายอำนาจคุ้มครองการปกครองตนเองของประชาชนในระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าไม่ใช่เป็นรัฐซ้อนรัฐ
รัฐบาลก็ต้อง
ไม่มีครับรัฐเดี่ยวที่มีรัฐซ้อนรัฐก็มีแต่สหรัฐนะที่จะมีรัฐซ้อนรัฐอยู่ครับ
อย่างนี้นะครับ สหรัฐเขาเป็นสหรัฐนะครับไม่ใช่รัฐซ้อนรัฐนะครับเขาเป็นสหรัฐก็มีหลายๆรัฐแต่ถ้าเราเป็นลักษณะรัฐเดี่ยวแต่ข้างในนี่ซ่อนรัฐเอาไว้ลักษณะซ่อนเงื่อนถ้าในรัฐธรรมนูญเขียนให้แนวทางไปในลักษณะทำนองนั้น รัฐสภาก็สามารถที่ออกกฎหมายลูกสอดคล้องกับรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ได้ใช่ไหมครับ
นักวิชาการปัจจุบันเนี่ยครับสิ่งที่นักวิชาการปัจจุบันเรียกร้องกันทั้งหมดทุกหมายอะไรก็คือให้กระจายอำนาจให้มาก ให้กระจายอำนาจให้มากส่วนกลางอย่าไปควบคุมนะครับส่วนกลางอย่าไปดูแลปล่อยให้เขาเป็นอิสระก็เรียกร้องกันมาอย่างนั้นทั้งนั้นแหละครับเพราะฉะนั้นก็ ความจำเป็นผมได้กราบเรียนแล้วว่าการกระจายอำนาจเนี่ยครับก็ต้องอยู่ในองศาอยู่ในปริมาณที่รัฐสามารถที่จะสร้างมาตรฐานได้รัฐสามารถที่จะ ดูแลการปกครองท้องถิ่นได้ ในระดับหนึ่งนะครับแต่ไม่ใช่ให้อำนาจขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่เป็นรัฐซ้อนรัฐขึ้นมามีอำนาจอธิปไตยของตัวเองขึ้นมาเป็นไปไม่ได้ครับ
ครับโอเคครับก็เป็นว่า ถ้ากระจายหรือกำหนดในรัฐธรรมนูญก็สามารถจะทำได้นะครับแต่ท่านไม่เชื่อนะครับแต่มีโอกาสเป็นไปได้ถ้ามีการเขียนรัฐธรรมนูญขึ้นมาใหม่ตามที่ผมได้พูดไปใช่ไหมครับ
อาจจะขึ้นก็ไม่ได้ครับมันไม่มีทางที่จะเกิดขึ้นได้เลยครับและไม่มีรัฐ
โอเคครับ งั้นผมจะข้ามประเด็นนะครับ
ครับ ครับ
แต่ว่า ท่านรู้จักคนที่ชื่อณัฐี สอนวารีไหม หรือเคยได้ยินชื่อคนนี้ไหมครับ
ไม่เคยไม่รู้จักไม่เคยได้ยินชื่อ
ไม่รู้จักนะครับเขาเป็นแกนนำกลุ่มวันอาทิตย์สีแดงและได้ประกาศว่าจะตั้งหมู่บ้านเสื้อแดงให้ได้
ครับ
30,000 หมู่บ้านทั่วประเทศ และ จะ แก้ไขรัฐธรรมนูญโดยให้มีสสร53 คน นะครับอันนี้เขาประกาศเมื่อวันที่ 12 มีนาคม 55 หากทำเช่นนั้นจริงแปลว่า 53 คนนั้นมากกว่า 99 คนและ 99 ที่นั่งในสสรใช่ไหมครับ จะสามารถควบคุมการ ยกร่างรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับใช่ไหมครับ
หมู่บ้านเสื้อแดงที่ท่านพูดผมก็ได้อธิบายไปแล้วนะครับความเป็นหมู่บ้าน
ครับท่านอธิบายแต่ผมบอกว่าท่านถาม
ครับก็เข้าใจครับก็อธิบายไปส่วนหนึ่งผมก็ตอบนิดนึงครับว่า
ครับ
หมู่บ้านเสื้อแดงนะครับก็เป็นชุมชนเล็กๆนะครับไม่สามารถที่จะไปกำหนด บทบาทในการเลือกตั้งสทรหรือมีกำหนดบทบาทในการเลือกตั้งอะไรได้ทั้งหมดนะครับที่ปทุมธานีก็แพ้ที่หลายจังหวัดก็แพ้ครับการเลือกตั้งไม่ใช่ว่า มีหมู่บ้านเสื้อแดงแล้วก็เลือกตั้งได้ตามที่ หมู่บ้านเสื้อแดงต้องการนะครับมันเกิดขึ้นไม่ได้หรอกครับเป็นไปไม่ได้ที่ท่านจะกังวลไปถึงขนาดนั้นนะครับ
ไม่ว่าจะเรื่องของเว็บหมิ่นสถาบันพระมหากษัตริย์ก็ดีหมู่บ้านคนเสื้อแดงก็ดีนะครับ รัฐบาลในฐานะที่ต้องควบคุมนะครับในเรื่องของความมั่นคงของประเทศ ไม่ทราบว่าเหตุผลที่ไม่สามารถจะควบคุมการขยายตัวของบุคคลที่กระทำผิดดังที่ผมได้พูดนี้เป็นเพราะอะไรครับ
คือเว็บ ที่มีกำเนิดในประเทศไทยนะครับอันนี้ไม่มีปัญหา ปิดจับ ลงโทษ เว็บที่มีที่มาจากต่างประเทศ ก็ถูกบล็อก ไม่ให้เปิดได้ในประเทศไทยนะครับอันนั้นเราก็ตามจับตัวก็ไม่ได้ แต่เว็บที่เกิดขึ้นในประเทศไทยทำในประเทศไทยนะครับขอยืนยันตรงนี้นะครับว่าเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วครับมีก็จะเป็นเว็บที่เกิดจากต่างประเทศซึ่งเราก็ต้อง ปิดหน้าจอไม่ให้เปิดได้ครับ
ครับ เป็น ข้อมูลของท่านนะครับแต่ข้อมูลผมคงไม่ใช่นะครับ ทั้งในประเทศทั้งต่างประเทศทั่วไปหมดเลยครับเพราะผมท่องเว็บตลอดเอาครับไม่เป็นไร ผมขอถามเป็นคำถาม เกือบจะสุดท้ายแล้วครับ ท่านพร้อมจะพิทักษ์สถาบันพระมหากษัตริย์ไว้ด้วยชีวิตหรือไม่
แน่นอนนะครับ ยืนยันครับไม่ใช่เฉพาะผมคนเดียวครับ
ครับ
ครอบครัวของผมแล้วก็วงตระกูลของผมด้วยครับ
ดังนั้นนะครับในกรณีที่พบว่ามีการหมิ่นเหม่ในการแก้ไขรัฐธรรมนูญในครั้งนี้ว่าจะนำไปสู่ การเปลี่ยนแปลงการปกครองก็ดี การล้มล้างรัฐธรรมนูญซึ่งมีบทพิทักษ์ว่าด้วยสถาบันพระมหากษัตริย์ท่าน จะพิทักษ์ ไว้ด้วยชีวิตเช่นเดียวกันใช่ไหมครับ
ครับแน่นอนครับยืนยันครับ
เพราะงั้นขอเท่านี้แล้วครับอยากให้ท่านไปทบทวนนะครับว่ารัฐธรรมนูญของท่านจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงและล้มล้างการปกครองประเทศครับ
ครับก็เป็นครับว่า เดี๋ยวนะครับ เอาอย่างนี้ได้ไหมเพื่อรวบรัด อาจารย์ชูศักดิ์จะถามหรือว่าให้ท่านอาจารย์เสมรอถามเอาสักท่านเดียวได้ไหม ประมวลมาเลยแล้วท่านเดียว แล้วไม่มีนะเห็นยกมือ อ๋อ ละฮะ งั้นขออนุญาตเอาอาจารย์ชูศักดิ์กันนะติงนะครับ
พอดีท่านยงยุทธเนี่ยฮะเป็นผู้ถูกร้องที่3ผมเป็นผู้รับมอบอำนาจจากผู้ถูกร้องที่3ผมก็คิดว่าผมตรงที่สุด
ครับ
ครับ ผมขออนุญาตท่านประธานศาลรัฐธรรมนูญท่านตุลาการที่เคารพครับ เนื่องจากมันมีประเด็นสำคัญประมาณสัก 2-3 ประเด็นก็ผมขออนุญาตที่ถามจริงใช้เวลาเล็กน้อยครับ โดยจะไม่ให้ท่านพูดอะไรมากผมจะถามเพียงว่านี้ใช่หรือไม่ใช่ แค่นั้นเองครับเพื่อประหยัดเวลาครับ
ครับอนุญาตครับครับ
ประเด็นแรกก็คือว่าได้มีการพูดกันถึงเรื่องการที่บุคคลบางคนสสอะไรต่างๆเหล่านี้มาพูดเรื่องจะยุบศาลจะแบ่งศาลเป็นอย่างนู้นอย่างนี้ ผมกราบเรียนถามท่านยงยุทธท่านรองนายกว่า ในฐานะหัวหน้าพรรคเพื่อไทย ท่านเคยเข้าประชุมพรรคเพื่อไทย และท้ายที่สุดที่ประชุมมีมติและก็ออกแถลงข่าวต่อสื่อมวลชน ผมขออนุญาตอ่านสั้นๆนะครับ ที่ประชุมมีพรรคจึงมีมติขอร้องไม่ให้สมาชิกพรรคไปให้สัมภาษณ์เรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญในมุมความคิดเห็นส่วนตัว เพราะมีผลกระทบต่อพรรคและรัฐบาล ที่สำคัญคือไปเป็นการล้ำหน้าสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญ เนื่องจากพรรคสนับสนุนให้มีสสรมาเป็นผู้นาแก้ไขรัฐธรรมนูญ ที่สำคัญจะกระทบและเปิดโอกาสให้บุคคลภายนอกไปบิดเบือนได้อันนี้คือที่ประชุมพรรค มีมติถูกต้องไหมครับ
ต้องครับใช่ครับยืนยันครับ
ประเด็นที่สองครับท่านหัวหน้าท่านรองนายกครับ กรณีที่มีผู้ถามว่า บทบัญญัติร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยเมื่อมีการร่างเสร็จ พอไปลงประชามตินำขึ้นทูลเกล้า และมีบทบัญญัติว่าถ้าพระองค์ท่านไม่ทรงลงประมาภิไธยก็ดีไม่พระราชทานคืนมาก็ดี ให้นำมาตรา150 151มาใช้โดยอนุโลม พูดไปทำนองว่าไม่ให้เกียรติไม่ทำนองอย่างนี้นะครับ ผมถามท่านว่าแม้บทบัญญัติในมาตรา291ปัจจุบันเนี่ยแก้ไขรัฐธรรมนูญปัจจุบัน มีบัญญัติในไว้ในวงเล็บ7 อ่านสั้นๆว่าเมื่อมีการลงมติได้เป็นไปตามที่กล่าวแล้วให้นำร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย และให้นำบทบัญญัติในมาตรา150 151มาใช้บังคับโดยอนุโลม หมายความว่ารัฐธรรมนูญเนี้ยถ้าจะแก้ตามมาตรา291ปัจจุบันก็ยังมีบทบัญญัตินี้ใช่ไหมครับ
ครับ
นะครับ ไม่ให้ครับเมื่อกี้พูดผิดนะฮะไม่ให้ไปแถลงข่าวต่อสื่อมวลชนครับประธานโทษครับ ร่างของปี 40 เนี่ย ร่างของพรรคชาติไทยพัฒนาเนี่ย เมื่อเอากลับไปสภาเนี่ยท่านเคยอ่านไหมครับ เมื่อปี 40 เมื่อของชาติไทยพัฒนาที่ร่างมาด้วยกันเอากลับไปสภามีการเขียนว่าโดยรัฐสภาเนี่ยจะแก้ไขใดๆไม่ได้ ถูกต้องไหมครับ
ต้องครับ
สุดท้ายครับศาลที่เคารพครับ ร่างรัฐธรรมนูญ 50 เนี่ยท่านจำได้ไหมครับพวกเราก็รณรงค์มาด้วยกัน แต่พวกเราเนี่ยรณรงค์ไม่รับจำได้ว่าพอร่างเสร็จเนี่ยเอากลับไปสภาไหมไม่เอากลับใช่ไหมครับ
ครับครับ
ขอบพระคุณครับศาลครับ
ของท่านวัฒนาเส้นไพเราะ น่าจะถามไม่ได้ไม่มี ไม่ใช่พยานของ เป็นผู้ร้องที่หนึ่ง ขออนุญาตถ้างั้นเดี๋ยวจะไปกันใหญ่เดี๋ยวก็จะต้องถามอีกนะครับจะจบวินิจฉัยแล้วไม่อนุญาตของ ท่านเจตไปไหนฮะ
ขออนุญาตกราบเรียนศาลที่เคารพ
เป็นการอนุญาตถามเพิ่มเติมใช่ไหม
ผม ต่อจากที่ ท่านขออนุญาตท่านอาจารย์ชูศักดิ์ถามนะครับเพื่อให้ได้ความกระจ่างนิดนึง มันจะได้กระจ่างนะครับไม่งั้นมันจะคลุมเครือ
เดี๋ยว
นะครับนิดเดียวครับ
ขอ
คือสิ่งที่อยากเรียนถามนะครับท่าน
ครับ
ขอถามก่อนแล้วว่าท่านเห็นว่าไม่เหมาะก็ไม่ตอบก็ได้นะครับ
ได้ ครับครับ
หนึ่ง เมื่อได้เห็นมีการกระทำ พรรคได้ออกแถลงการห้ามการไม่ให้สมาชิกของพรรคกระทำแล้วสมาชิกของพรรคยังไปกระทำ กราบเรียนถามหัวหน้าพรรคว่า ได้มีมาตรการอะไรในการลงโทษสมาชิกพรรคของท่านที่จะห้ามปรามไม่ให้กระทำเช่นนั้นมีหรือไม่ครับ
มีก็อย่างที่ผมกราบเรียนแล้วว่าจะเป็นนโยบายของพรรคเป็นคุณสมบัติของสมาชิกแล้วก็เป็นวินัยจรรยาบรรณของสมาชิกซึ่งจรรยาบรรณวินัยของสมาชิกก็จะมีในส่วนของการพิทักษ์รักษาปกป้องสถาบันนะครับแล้วก็ในส่วนอื่นๆ ก็มีกำหนดอยู่นะครับแต่ตราบใดที่เขายังไม่ผิดก็มีกรรมการแล้วก็มีกรรมการวินัยอยู่ครับ
ก็ฝากไปด้วยนะครับว่าประเด็นนี้นะครับว่า
ครับ
ปัจจุบันยังมีอยู่แต่ยังไม่ฝากท่านไปด้วยนะครับเพื่อความสบายใจขอให้ท่านได้ช่วยกรุณาไปดูลูกพรรคด้วยอีกประเด็นนะครับท่านครับสำคัญครับ
เดี๋ยว
ประเด็นมาตรา 291 ตามที่ท่านอาจารย์ได้ถามไว้นะครับ
เก็บ
291 วงเล็บ 7นะครับที่ได้อ้างว่ามีมาตรา 150 และ 151 ที่อ้างว่าเหมือนกันนะครับแต่ขออนุญาตเรียนแตกต่างว่า ประเด็นนี้เป็นประเด็นร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญ โดยมิได้ลงประชามติ แต่ในประเด็นร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับนี้ มีการให้ประชาชนลงประชามติ แล้วกลับมาให้พระมหากษัตริย์ใช้สิทธิ์ใช้พงใช้พระอำนาจในการยับยั้ง เช่นนี้ซึ่งตรวจการแผ่นดินที่ปรึกษาตรวจการแผ่นดิน ได้บอกแล้วเสนอแนะแล้วว่าเป็นการมิบังควรยิ่งทางการเมืองท่านทราบเรื่องนี้ไหมครับ
ทราบจากที่ได้คุยกันได้เห็นความเห็นของกรรมการ
เพราะฉะนั้นกราบเรียนศาลนะครับว่ามันคนละประเด็นกันต่อรัฐธรรมนูญ 291 วงเล็บ 7 กับร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับนี้ครับขอบคุณครับ
ครับ นั่นแหละผมบอกแล้วถ้าเป็นประเด็นก็ต่อยอดเลยนะครับก็คง เดี๋ยว มัน ขออนุญาตน่าจะจบนะ อาจารย์ มันจะไม่จบ ปิดคดีแล้วกันเพราะว่าศาลก็ได้โอกาส ทั้งซักถามทั้งถามค้านถามติงแล้วหมดวาระที่จะไปดันถามเนี่ยกลายเป็นการขออนุญาตแล้วกันนะเพราะศาลก็จะมีโอกาสที่จะให้คู่ความทุกฝ่ายเนี่ย ถ้ายังต้องสมมติว่าพยานยังไม่เสร็จนะจนสุดท้ายก็จะให้โอกาสแถลงการปิดคดีอีกครั้งหนึ่งนะฮะเพื่อเก็บตกอีกทีหนึ่งว่าใครมีอะไรอยากจะแถลงก็เข้ามา
รบกวน อันนี้มีอีกคำถามหนึ่งนะฮะรบกวนนิดหนึ่ง
ครับนะฮะ
คือ ตอนนี้งงๆในถามที่ท่านก็เป็นนักรัฐศาสตร์ บอกว่าอำนาจอธิปไตยมี3อย่าง อำนาจนิติบัญญัติจากทางรัฐสภา อำนาจบริหารคณะรัฐมนตรีอำนาจตุลาการทางศาล ทีนี้สภาร่างรัฐธรรมนูญที่จะตั้งขึ้นเนี่ย มันอยู่ในอำนาจไหนฮะ รวมอยู่ในหมวดรัฐสภาหรือเปล่า
อยู่ในหมวดรัฐสภาครับท่านประธานครับ
ถือเป็นผู้แทนของรัฐสภาเหรอ
ก็เป็นผู้แทนปวงชนมาเพื่อที่จะ
ไม่ใช่ครับ ผู้แทนของรัฐสภาเลยฮะเพราะ
ครับ
ว่ารัฐสภาเป็นผู้ใช้อำนาจ
ครับ
อย่างนั้นใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ก็ผมเข้าใจคำถามยากครับท่านประธานครับ ท่านถามผมก็ไม่ใช่นักกฎหมาย
ไม่ใช่ผมก็งงๆว่าอย่างในสสรเนี่ยสภาร่างรัฐธรรมนูญเนี่ย
ครับ
พอตั้งขึ้นมาแล้วมันเป็นส่วนหนึ่งของอำนาจไหน
คือตามมาตรา 291 นะครับท่านประธานครับก็ได้กำหนดวิธีการในการแก้ไขไว้ก็ดำเนินการตามนั้น
มิได้ฮะว่าพอตั้งขึ้นมาแล้วสภาร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยจะถือเป็นอยู่เป็นส่วนหนึ่งของอำนาจอะไรฮะ
ครับครับ
นิติบัญญัติบริหาร
ก็น่าจะเป็นเรื่องของรัฐสภาครับเพราะว่ารัฐสภาเป็นผู้ที่
ถือเป็นส่วนหนึ่งของรัฐสภางั้นนะฮะ
ครับผมครับผม
โอ้งงเหมือนกันนะ
ครับครับครับ คำถามท่านประธานก็ผมก็ตอบยากแต่ว่าผมความเห็นง่ายๆของผมก็มีว่าเป็นตัวแทนเป็นฝ่ายรัฐสภาครับผม
ขอให้พยานได้ลงชื่อรับรองนะฮะในการให้ถ้อยคำครั้งนี้ ไว้นะครับเราเหลือพยานอีก2ปากนะครับศาลจะ พิจารณาให้แล้วเสร็จเลยนะครับเพราะว่า ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับก็ต้องเอาไว้ให้เสร็จตามที่ได้กำหนดวาระไว้แล้วว่าวันนี้เป็นวาระของฝ่ายผู้ถูกร้องนะฮะครับ เชิญนะครับต่อเลยครับ
ขอเชิญคุณอัจฉพรครับ เชิญคุณอัจฉพรนะ